โอเคครับ ก็สวัสดีคุณทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีแก้เครื่องขึ้นต่อ iTunes U แบบนี้นะครับ โอเค ก็เอ่อผมจะบอกก่อนนะครับว่าโปรแกรมที่ผมให้ตัวนี้นะครับ ผมจะลิงก์ไว้ข้างล่างกัน อันนี้คือสำหรับพวกที่จะ restore เครื่องแล้วเอ่อผิดพลาดนะครับ คือแบบรีผิดผิดอันนะครับ รีผิดเวอร์ชันนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้แค่ แปดจุดสี่ นะครับสำหรับเอ่อ iPhone สี่ เอส แล้วก็ iPad iPad น่าจะ iPad ได้เหมือนทุกอย่าง iPad โอเค ก็สำหรับพวกที่ว่า restore ผิดพลาดนะครับ คือโหลดเวอร์ชันมาผิดก็ให้กดตัวนี้นะครับ มันก็จะกลับเข้าหน้าเดิมไม่มีอะไรครับ ก็ทำใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ซึ่งตัวนี้แก้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับคือสำหรับคนที่ขึ้นต่อ iTunes U นะครับ ขึ้นต่อ iTunes U ก็สำหรับใครนะครับที่มากดแบบผมอย่างนี้นะครับ สมมติตอนอาจจะดูไปแล้วอย่างนี้ก็แบบกดตามผมเงี้ย แล้วมันขึ้น Apple ปิดปิดเปิดเปิดนะครับ ก็ ก็ครั้งแรกก็ให้ไปต่อเข้าคอมก่อนนะครับ ซึ่งก็ต้องมีโปรแกรม iTunes U ก่อนนะครับ โอเค ผมก็จะให้ลิงก์ iTunes U ไว้ข้างล่างนะครับ จากนั้นก็โหลด iOS แปดจุดสี่ เลือกตามเวอร์ชันนะครับ ก็จะมีเวอร์ชันเท่านี้นะครับ คือไม่มีต่อแล้วสมมติค่าของท่านไม่มีในนี้ก็แปลว่าไม่ใช่เวอร์ชันนี้ อาจจะเป็น iPhone สี่ iPhone สามไม่เฉยแต่ สี่ เอส ได้นะครับ ก็ต้องไปหาดูนะครับ เพราะว่าผมก็จำไม่ได้ว่า เจ็ดจุดสอง หก พวกนี้ Apple มันปิดการ restore หรือยังนะครับ โอเค ถึงไหนละ เออก็จากนั้นก็ขึ้น จากนั้นมันจะขึ้นต่อคอมอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับท่านนะครับ ทุกคนที่เป็นอย่างนี้ ขึ้นอย่างนี้ คือมี มีเฉพาะตรงนี้สองตัวนี้นะ มีเฉพาะสองตัวนี้ ข้างล่างสองตัวนี้ไม่เกี่ยว ตรงนี้ไม่เกี่ยว มีแค่เท่านี้สำหรับคนที่เป็นผมที่ผมพูดตั้งแต่แรกนะนะครับ ก็สำหรับ พี ซี นะครับ ให้กด Shift ค้าง แล้วกดตรง Restore iPhone หรือภาษาไทยก็กู้ข้อมูลนะครับ แล้วมันจะถามไฟล์ iOS ของเรานะครับ โอเคสำหรับผู้เป็น Mac ก็กด Option ค้าง มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วมันจะถาม yes no ก็ yes ไปนะครับ หรืออะไรแล้วแต่มันนะ โอเค มันก็จะแตกไฟล์แป๊บหนึ่งข้างบนตัวนี้ดูตรงนี้นะครับ ก็ดูเครื่องของเรา มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือครั้งแรกมันแตกก่อน เครื่องก็จะเหมือนเดิมอยู่นะครับ ก็โอเค ก็จะดีติ้งเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคสำหรับอีกท่านหนึ่งที่กดของผมแล้วมันขึ้น Apple ปิดปิดเปิดเปิดนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับต่อเข้าคอม แต่ว่าจะต้องมีลีลาพลิกแพลงแป๊บนึงคือต้องกดปุ่ม Home ค้างไว้ก่อนนะครับ ค้างไว้ ค้างไว้ก่อนแป๊บนึงแล้วมันจะขึ้นเครื่องต่อจนอยู่เป็นครั้งแรก แล้วก็ทำตามที่ผมพูดอย่างนี้นะครับ ซึ่งการ restore แต่ละครั้งข้อมูลจะหายหมดเลยนะครับ แต่ค่าสำหรับใครที่ backup ไว้ใน iCloud นะถ้าไว้ใน iCloud ก็ล็อกอินเข้า iCloud แล้วก็กู้ข้อมูลก่อนนะครับ ข้อมูลก็จะไม่หาย แต่บางอย่างอาจจะหายนะครับ ถ้าไม่ได้ backup ไว้นานนะครับ โอเค เดี๋ยวความรู้ท้ายหลังนิดนึงนะครับสำหรับพวกที่ jailbreak นะครับ jailbreak ก็ต้องการจะยกเลิก jailbreak อย่างเงี้ย ก็ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ก็แค่โหลดเวอร์ชัน iOS มานะครับ แล้วก็ restore เครื่องเฉยๆ แต่คือจะง่ายกว่าไอ้ก็คือเข้า backup ข้อมูลในคอมก็ได้นะครับ backup ข้อมูลแล้วก็ restore เครื่องนี้นะครับ แล้วค่อยมากดกู้ข้อมูลอีกรอบหนึ่งนะครับ เท่านี้แหละสำหรับพวกที่ jailbreak ก็ต้องการยกเลิก jailbreak นะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าจะ restore เครื่องตอนนี้ได้แค่ แปดจุดสี่ นะครับ โอเค ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่มาบอกเท่านี้นะครับ คือรอบที่เราทำคลิปไปสองคลิปแล้วมันไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ